ทีมงานนาดอนครับ อสูรชุมแพ จะเอาขึ้นไหม รอดูครับรอดูครับจะเอาขึ้นไหม
โอ้โห ทางลงไปอีกแล้วโอ้ยเพียเบ็ดปนี้ก็ขึ้นยุ่งคางเพียบัดนี้
เสียบไปใส่ล่ะ
เอาเสียบไปแล้วแม่เสียบอยู่ใส่น้องบัดนี้ ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้คือไปจังสั่นไหน
ยก
เอาปูเอ้ยยา
เอ้ยอย่าแฝงสั่นเด้อเขาว่า
เออ
เดี๋ยว หมุด เรียบร้อย ครับ
นาดอน 3.12 ครับผม
3.12 นะครับ
ขึ้นมานำที่หนึ่ง
ขึ้นมานำที่หนึ่งแล้วนะครับ
น้ำหนักสูงสุดนะครับ
น้ำหนักสูงสุด นำแน่นอน